อาตังแรงจ้า
ก็ปลูกห่างกันนิดเดียวเองถ้ามันโตขึ้นมาจริงๆนี่
<laughs> อาตังแรงจ้า
ไม่ไหวแน่
อ่ะลูกมาดูหนอนเหรอคะ หนูมาดูหนอนเหรอคะลูก ไอ้ตั้งแรงมาดูหนอนค่ะลูก นี่ เออ พามาดูหนอน หนอนตัวนี้ต้องแรงชอบเลยลูก มิลานมักหนอนได้นี่
เออที่มีไปเบิ่งบ่
แต่ นี่ได้เอ็มสีย่างไปเอ็มท่ายมองนี่กัน นี่ไง ด่างก็มาด้วย
ลอกทองเรือนงามแท้
อืม นั่นเลยลูก ต้องแรงคุยกับหนอนบ่นาง ถ้าชื่อนอนนะ ไอ้ นั่นนั่นนอนนะนางต้องแรง นอนอุ้ยชุปาคือกันเลย ชุปาคือไม่ลานเลย อุ้ยยุยยุยยุย ชุปาเหมือนหนูเลย ไหนจับไว้ชี้ป๊าป๊าล่ม เสือชุปาคือต้องแรงบ่ อุ้ยชุปาคือหนอนใจนาง ชุปาคือกันกับหนอนเลยได้นี่ นางแรง มาเบิ่งหนอนบ่นาง นั่น นี่ชุปาคือกันเลย เฮ้ ไอ้เจ๊เอ๊